ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางที่มีชื่อว่าแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จ ทีนี้เรามาดูกันที่ความสามารถของแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จเธอ มันจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการดวงโจมตีและการดูด เมื่อเราตกพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม ก็จะยกเว้นค่าผ่านทาง สอง ครั้ง และจี้นี้ในช่วงฮาโลวีนเขาเคยเอามาให้เราทดลองเล่นนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของมันน่ะจะสูงกว่านี้ สูงกว่ามาก มันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเธอ ป้องกันการดึง และยกเว้นค่าผ่านทางหนึ่งครั้ง แต่จี้ที่เอามาให้หา มันป้องกัน หกสิบ มันยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งโอเคถือว่าดี แต่เปอร์เซ็นต์การป้องกันน่ะ มัน nerf มาเยอะเกินไป อย่างน้อยอ่ะ สัก เจ็ดสิบ กำลังดี ส่วนวิธีการตามหาเราจะต้องไปสุ่มหาไม้ของไอริน สี่ อัน ยันของนาเดีย สาม อัน และหมีของเพย A บวกอีก สอง อัน เราถึงจะสามารถนำมาแลกเป็นผงสีทอง S หนึ่ง อันได้ และสะสมผงสีทอง S สี่ อัน เราก็จะสามารถนำมาแลกเป็นแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จได้ บอกได้คำเดียวว่า มันยากเธอ มันยาก ดูจากวิธีการตามหานะ ยังไม่ได้ไปลองสุ่มเลย ปกติเราหาแค่ A กับ A บวก มันก็ยากน้ำตาจะไหลกันอยู่แล้ว แล้วอีเวนต์นี้เขาเพิ่ม A มาอีกหนึ่งอัน มันต้องตามหา A สองอัน A บวกหนึ่งอัน แล้วจำนวนมันก็เพิ่มเข้าไปอีก ก็คือต้องตามหาไมไอริน สิบหก อัน หายันนาเดีย สิบสอง อัน ตามหาหมี A บวก แปด อัน จำนวนมันเพิ่มขึ้นไปอีกเธอ พูดเลยอีเวนต์เนี้ย เขาเอาวิธีการตามหามายากเกินไป ถ้ามันสุ่มออกยากอีก ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะมันยากอะนอกจากคำนี้ที่จะมอบให้ ส่วนผงสีทองหนึ่งอันสามารถนำมาแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตได้นะ เมื่อเราแลกวัตถุดิบจะไม่หายไป ก็จะมีโอกาสได้รับหมวกป้องกัน โดนบริจาคกับดักสปาย แป้นปืน เข็มเจาะฟอง รองเท้าสเก็ตจรวด มันควรจะเอาไอสมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์กับรองเท้าสเก็ตจรวดออกนะ เพราะว่า เชื่อเถอะสองจี้เนี้ย ถ้ามาสุ่มอะโอกาสมันได้เยอะมาก ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแกนแม่เหล็กดูโอถ้าเราปิดแหวนเบ็ดเสร็จเราก็จะได้รับออฟเสริมพิเศษนะความสามารถของมันก็จะเป็นยกเลิกการโจมตีเรียกตัวแต่ว่าเราก็ต้องมาสุ่มเปอร์เซ็นต์อีกมันจะมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หวังผลได้ไหม อ่ะยี่สิบกับสามสิบมันยังพอหวังผลได้อยู่แต่ถ้าสุ่มได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือลุ้นตัวเก่งแน่นอนส่วนความสามารถเสริมของมันฉันคิดว่าเมื่อเราโดนเรียกแบบพวกบัตรเชิญหรือยันของนาเดียเนี่ยมันจะมีโอกาสไม่แสดงผลในร้านค้าไอเทมจำกัดก็จะมีไอเทมมาขายเหมือนกับอีเวนต์ของแปนมุมเลยถ้าดวงไม่ดีก็สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้แต่ อีเวนต์เนี้ยมันไม่คุ้มที่จะลงทุนด้วยเงิน ฉันพูดเลยแล้วก็จะมีออฟแสงมาขายเจ็ดร้อยเพชรมีแพ็กเกจจี้มีให้สุ่มหา Red Monster ด้วยถ้าใครจะเสี่ยงดวงก็สามารถลองเสี่ยงได้นะแต่ต้องระวังไอ้คำว่าและอื่นๆด้วยเพราะว่ามันมีป้ายไม่ขายโอเคป้ายไม่ขายมันยังพออยู่ในเกณฑ์รับได้ แต่ว่าหมวกทมินแมวเบงกอกับตำรามหาบัณฑิต ฉันพูดเลย สามจี้เนี้ยโอกาสได้สูง สูงมาก สูงมากๆจากการที่ฉันเคยซื้อ หลายครั้งประสบการณ์มันสั่งสอนสามจี้ท้ายอ่ะมันจะออกดีเรามาสุ่มกันเลยนะฉันจะสุ่มแค่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เพชร ไม่ได้เปลี่ยนภาษาด้วยนะ อีเวนต์นี้ลองสุ่มภาษาไทยดู ถ้าถามว่าจี้เครื่องรางมันน่าตามหาไหม ฉันบอกเลยว่ามันอยู่ในเกณฑ์เฉยๆไม่ต้องทำก็ได้ ข้ามก็ได้นะ เอาจริงๆอีเวนต์นี้โอเค ได้ไมไอรีนมาหนึ่ง สิ่งที่ออกยากน่าจะเป็นหมีเพ่ย นี่เราสุ่มมาสี่ร้อยอ่ะเธอ ได้ไมไอรีนแค่อันเดียว โห ยากนะเขาทำอีเวนต์มายากนะ เธอดูดิ มันจะครบแปดร้อยแล้วอะ ได้ไมไอรินมาแค่สองอัน แล้วเธอคิดว่า หมีเพ่ยอะมันจะออกยากขนาดไหน ได้ยันนาเดียมาแล้วหนึ่งนะ เหลือ สองพัน เพชรนะ จะได้หมีเพยไหมโอเค ชื่อไม่ขึ้น เอ่ย ชื่อขึ้นนะ แต่ว่าไม่มีแสง ได้ไมไอริน อีเวนต์นี้มันยากเธอ ชื่อขึ้นมีแสง ไมไอริน หมีเพยออกยากมาก โอเค บ่นปุ๊บ มาปั๊บ ซึ่งมันใช้ถึงแปดตัว เราต้องหาอีกตัวหนึ่งเธอ อีเวนต์นี้ที่ฉันสุ่ม เพราะว่าฉันอยากได้แกนแม่เหล็กดูโอให้ ไอ ดี รอง ชื่อขึ้นมีแสงนะ ได้มาอีกหนึ่ง โอเค ได้ไหมเธอ เดี๋ยวเราสุ่มอีกสี่ร้อยแล้วค่อยไปดูว่าเราได้วัตถุดิบมาเท่าไหร่ละ รอบนี้ชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้นไม่ต้องไปลุ้นเลย โอเค ชื่อขึ้นเพราะมีแสงได้ยันนาเดีย โอเค ชื่อขึ้นเพราะมีแสง จิ้มแล้วโอ้ย ไม่ใช่หมีเธอ อีกห้าสิบเพชรนะ ได้หมีมาอีกหนึ่ง เราสุ่มไป หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เพชร ได้ไมไอรินมาเจ็ด ยันนาเดียสาม แล้วก็หมีอีกสาม ยากเธอ มันยาก หนึ่งพัน เพชรสุดท้ายเธอ ได้ไมไอริน ยันนาเดีย อ้าว กำลังจะพูดว่ายันนาเดียก็ออกยาก ได้มาพอดีเลยเธอ เรียงลำดับความออกยากนะ หมีออกยากสุด ยันไอรีนรองลงมา ไมนาเดียออกง่าย แต่เขาไม่ควรให้ใช้วัตถุดิบ เยอะขนาดนี้ ฉันพูดจริงๆนะ มันให้หาเยอะเกินไปอ่ะ แล้วเลทก็ออกยากด้วย จะให้ใช้เงินเหรอ มันก็เกินไปอ่ะ เพราะว่าจี้เครื่องราง มันไม่ได้คุ้มค่ากับการตามหาขนาดนั้น ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้แหละ แต่มันก็ไม่ได้ใช้ได้แบบนาน อะไรขนาดนั้น เหลืออีกสามร้อยเพชรเธอ โอ้โห มาเปิดจากคะแนนลัคกี้นะ ถ้าได้หมีอีกอันหนึ่งเราจะสุ่มเอสได้สองครั้ง ไม่มันออกดีมากอะ แต่หมีอะมันออกยาก ยากมาก มาสรุปอีเวนต์กันดีกว่านะ อีเวนต์นี้ฉันสุ่มไป สองพันแปดร้อยห้าสิบ เพชร ได้ไมค์มา สิบสี่ ได้ยันมา หก ได้หมีมา สาม ฉันมองว่าอีเวนต์เนี้ยมันยากเกินความจำเป็นของจี้เครื่องราง แนะนำให้ข้ามดีกว่า คือมันเป็นอีเวนต์ขายออฟอะ ฉันมองว่าอย่างนี้นะ ส่วนตัวจี้มันอยู่ในเกณฑ์เฉยๆอะ มันน่าสนใจตรงออฟนี่แหละ แต่ฉันว่าเปอร์เซ็นต์มันก็น้อย ข้ามเถอะนะ เก็บเพชรดีกว่า ฉันยังไม่เอา ไอ ดี หลักสุ่มเลยนะ ฉันเอา ไอ ดี รองสุ่ม ไอ ดี หลักฉันคงจะไม่สุ่ม เพชรน่ะมี แต่ว่าดูอีเวนต์แล้ว ข้ามเถอะนะ ข้ามดีกว่าเก็บเพชรไว้ เอาละเดี๋ยวเรามาแลกผงสีทองนะ แล้วก็ไปสุ่มตั๋วจี้เครื่องราง ขอละ แกนแม่เหล็ก ว่าแล้ว ว่าแล้ว มันควรเอาออก มันควรจะเลิกเอาจี้นี้มาในตั๋วสุ่มจี้ได้แล้ว ขอร้องแหละ อย่าเอาเข้ามาเป็นฝันร้ายเลย คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม